สวัสดีครับกิตติครับ แนะนำร้านป้าเอิบครับร้านข้าวแกงป้าเอิบร้านใหญ่คนเยอะดูรถจอดก่อน โอ้โห คนเยอะนะร้านนี้ ให้ดูโอ้โหดูคนนั่งกินนี่คนมากินดิ นี่ฮะ ร้านข้าวแกงป้าเอิบ บรรยากาศ คนเยอะมาก ดูฮะดูคนนั่งก่อน ดูดิน่ากินทั้งนั้นเลยคนทั้งนั้นเลย เป็นร้านข้าวแกงใต้ตรงสี่แยกเวียงสะนะ มีน้ำพริกโอ้โหเราถ่ายน้ำพริกเลย นี่พนักงานเต็มเลยอ่ะร้านนี้คนเยอะมาก นี่ต้มอะไรเนี่ย
น้ำส้มปลาทู
ต้มส้มปลาทูนี่มะระหมูยัดไส้นู่น อ่า ไข่พะโล้ ต้มผักกาด ผักกาดดองโอ้โหต้มหมูนะต้มหมูนะนี่ต้มไก่กระมิ้น หมูทอด ปลาดุก ดูที่เมนูก่อนดูเมนูก่อน ดูเมนูก่อนเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหนี่ไข่ ไข่เจียวไก่ดาวหมูหวานหมูเค็ม นี่บรรดาผัดนะ แกงคั่วอยู่บรรดาแกงคั่วอยู่ข้างหลัง ลองดูอะ เยอะมากๆดูพนักงานก่อนดูเต็มเลย โอ้โหดูฮะดูคนก่อนดูคนก่อน ร้านป้าเอิบนะอยู่ตรงสี่แยกเวียงสะเวลาลงใต้อะครับขับรถอย่าขึ้นสะพานนะ อย่าขึ้นสะพานนะถ้าขึ้นสะพานหลุดเลยนะต้องชิดซ้ายออกมาแล้วก็ ลอดใต้อ่าผ่านสี่แยกติดไฟแดงนิดเดียวครับมาดูฝั่งนี้กระดม โอ้โหนี่รวมมิตรทุเรียน กระดมหวานนี่ก็หลายชุดนะประมาณสัก สักเกือบยี่สิบเมนูอ่ะกระดมหวานดูพนักงานก่อน เยอะแยะไปหมดเลยดูคนก่อนเอาให้ดูคนเลย เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมสั่งกินดีกว่า ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะร้านป้าเอิบเนี่ย แม่ค้า สั่งหน่อยหมูเค็มไหม อ่าราดหมูเค็ม ดูเมนูฮะไม่ต่ำมา <laughs> ต้องหมดทั้งร้านเนี่ย ผมดูแล้วไม่ต่ำมาสี่สิบกว่าเมนูฮะใช่ไหม สี่สิบห้าสิบเมนูฮะมีแกงอะไรมั้ง แกงคั่ว
ปลาดุกค่ะแกงคั่วกลิ้งหมู
โอ้โหผมถ่ายนี่คือผมถ่ายไม่ได้เต็มใจถ่ายนะ มีมีแกงส้มมีปะ
แกงส้มมีค่ะแกงส้มปลาจาระเม็ด
เดี๋ยวดูก่อน อันนั้นอะไรปลาดุกเหรอชูชีเหรอ
ปลาดุกค่ะ แกงคั่วปลาดุก
อืมเอาเอาเอา เอาอะไรดีอ่ะเอาแกง ปลาดุกนั่นแหละ หัวไม่เอานะหัวไม่เอานะโอ้โหพนักงานนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไม่ทันหกนู่นมาอีก ไม่ต่ำมาสิบห้าชีวิต ถ้าเพื่อนๆว่าไม่คนไม่เต็มร้านลองดูนะนี่นะผมจ่ายช้าๆแล้ว นี่ให้ดูคนก่อน คนไหนมามากินข้าวร้านป้าเอิบเนี่ยคือตกข่าวเลยนะบอกให้ ผมถ่ายไม่ได้เต็มใจเอาแค่นี้ผมกินข้าวก่อน นี่สั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว นี่ นี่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 ดูครับผมสั่งมาแล้ว ข้าวแกงป้าเอิบนี่สแกนจ่ายได้ด้วยอ่ะเอาดูคนอีกทีนึง ดูพนักงานด้วยว่าจริงหรือเปล่า โอเคนะกดไลค์กดแชร์ด้วยผมกินก่อนรับประกันความอร่อยครับเดี๋ยวผมให้ดูเมนูนะ เนี่ยป้ายบอก ร้านข้าวแกง ป้าเอิบ ข้าวราดอย่างเดียวนี่สามสิบห้านะเขาขายถูกมากเลยสองอย่างสี่สิบห้าบาท โอ้โห ถ้าสั่งแกงถ้วยนี่ก็สามสิบสี่สิบห้าสิบ ถ้าเป็นแกงถุงก็ห้าสิบขนมหวานก็ยี่สิบ น้ำดื่มเนี่ยปกติขายปกติครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมไปก่อนนะครับให้ดูคนก่อนโอ้โหสุดยอดร้านแล้วครับลาก่อนครับสวัสดีครับ